พูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยครับที่มาที่ไปเป็นไงบ้างครับ
ก็ จากสถานการณ์โควิดนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลายๆหน่วยงานได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะ เลือดนะครับก็ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยก็ขาดแคลนเรื่องนี้นะครับประกอบกับช่วงนี้นะครับก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ปริมาณเลือดเนี่ยคนไทยก็ยังไม่กล้าออกไปนะครับที่จะให้บริจาคเลือดเราในฐานะบริษัทเอกชนนะครับก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะรณรงค์นะครับแล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อรณรงค์นะครับและเชิญชวนชาวไทยทุกคนนะครับให้ร่วมกันนะครับบริจาคเลือดนะครับผมว่าคนไทยเนี่ยช่วยกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่จะช่วยกันก็จะเป็นอะไรที่จะดีนะครับสำหรับประเทศชาติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นะครับก็เทศกาลกินเจเนี่ยเราคิดว่าภายใต้คอนเซ็ปต์เนี่ยของไวตามิ้ลก็คือว่า ละชีวิตนะครับเพื่อให้ชีวิตนะครับกับอีกหนึ่งชีวิตก็คือรายได้ทุกส่วนหนึ่งนะครับของการ จำหน่ายนะครับสินค้าในช่วงเจนะครับกับผลิตภัณฑ์ของไวตามิ้ลทุกรสชาติที่เป็นช่วงเจนะครับรายได้ส่วนหนึ่งเราจะมอบนะครับให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพื่อจัดสร้างนะครับรถมินิแวนออกไปรับบริจาคทั่วประเทศครับ
ก็คือเหมือนสุขภาพดีแล้วก็ได้บุญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่สุขภาพดีก็จะได้บุญด้วยนะครับผมว่าถ้า กายพร้อมใจพร้อมเนี่ยเราทำได้นะครับ
อืมก็ก็คือโปรเจกต์นี้ก็คือ คิดคิดมานานหรือยัง
ใช่โปรเจกต์นี้ก็ ทุกๆปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมนะครับที่รณรงค์แล้วก็เชิญชวนคนไทยนะครับให้ร่วมกันทำบุญนะครับแต่ปีนี้เป็นปีโควิดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่ได้ผลกระทบอย่างชัดเจนเลยคือสภากาชาดไทยเราก็อยากจะรณรงค์นะครับแล้วก็ช่วยสภากาชาดไทยผมว่าอันนี้คือจุดตั้งต้นนะครับแล้วก็ถ้าได้รับการตอบรับนะครับจากพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นอย่างดีนะผมว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการแรกและโครงการสุดท้ายนะครับเราจะต่อเนื่องแล้วก็ขยายผลต่อไปในทุกๆปีครับ
อื สามารถซื้อหาได้ง่าย
สามารถหาซื้อสินค้านะครับไวตามิ้ลค์ได้ทุกที่นะครับทุกห้างสรรพสินค้าทุกร้านนะครับเราจะมีสติกเกอร์นะครับอยู่บนแพ็คเลยนะครับว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะครับจากการจำหน่ายเนี่ยมอบให้กับสภาศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในการจัดสร้างรถรับบริจาคนะครับสำหรับแคมเปญนี้ก็ช่วงเจปีนี้นะครับก็ถ้าเติมโปรตีนอิ่มบุญไปกับไวตามิ้ลค์นะครับเราก็ช่วยกันนะครับช่วยกันทำบุญอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับรณรงค์เพื่อให้คนไทยเนี่ยแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีครับผม
อือฮึจำนวนรถที่บริจาคครับมีมีสักตั้งไหมครับ
จำนวนรถเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางสภากาชาดไทยว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับเขามีโครงการอยู่ประมาณสิบสามคันนะครับแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยในการจัดสร้างต้องใช้เวลา ระยะเวลาระดับหนึ่งนะครับก็ตอนนี้เราคุยกับทางสภากาชาดไทยนะครับก็ เป็นแคมเปญที่จะรณรงค์แล้วก็ออกไปนะครับช่วงเริ่มต้น ก็จะมีนะครับคันสองคันนะครับที่ออกไปนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้มากับแคมเปญไวตามิลนะครับเติมโปรตีนอิ่มบุญกับไวตามิลนะซึ่งดีมากๆเลยเพราะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมบริจาคโลหิตกันนะครับยิ่งในยุคนี้นะครับช่วงโควิดเนี่ยมันมีสถานการณ์ต่างๆที่ทางสภากาชาดไทยต้องการเลือดตลอดเวลานะครับแล้วก็ตอนนี้เลือดในครรภ์ก็ถือว่าขาดแคลนมากๆเลยครับจากสามร้อย unit เนี่ยเหลือไม่ถึงสิบเอ้ยเหลือไม่ถึงโทษทีครับ สามพัน unit เนี่ยเหลือแบบน้อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการเพิ่มตลอดเวลาแล้วตอนนี้ไวตามิลนะครับก็มีแคมเปญดีๆซึ่ง ไวตามิลกลุ่ม เจ ทุกประเภทนะครับเพียงแค่ซื้อนะฮะรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มอบให้กับสภากาชาดนะครับเพื่อไปจัดสร้างรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับซึ่งรถบริจาคโลหิตเนี่ยก็จะอยู่ในกรุงเทพอยู่ตามต่างจังหวัดที่มันไปยากๆเนี่ยคือจะเข้าถึงหมดเลยแล้วก็สะดวกสบายปลอดภัยสะอาดแน่นอนครับแล้วก็รวดเร็วก็ยังไงอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาร่วมบริจาคเลือดกันเยอะๆครับผม
สำหรับบางคนที่ยังกลัวเกี่ยวกับการบริจาคเลือดว่าเออมันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มีความรู้สึกของเราไงฮะ
ครับ ครับ ครับผมไม่เจ็บครับผมพาเพื่อนคู่ใจหรือว่าพาคู่หูพาครอบครัวไปเป็นกำลังใจแล้วก็ชวนเขาบริจาคกันเยอะๆอะไรก็ได้ครับผมผมเป็นคนหนึ่งที่เคยบริจาคมาแล้วครับไม่ไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้น่ากลัว
เออ เออ อืม
ไม่ต้องคิดมากเลยครับทุกคนแบบอำนวยความสะดวกให้เรียบร้อยเลย